Ten ตอนที่ 3 การบวกลบเลขหลายสิบแบบเร็ว 1 Ten เท่ากับ 10 2 Ten เท่ากับ 20 3 Ten เท่ากับ 30 ข้อที่ 1 28 บวก 32 แยก 28 ออกเป็น 20 บวก 8 และแยก 32 ออกเป็น 2 บวก 30 นำ 8 บวก 2 ได้เท่ากับ 10 รวม 20 บวก 10 บวก 30 ได้เท่ากับ 60 ดังนั้น 28 บวก 32 เท่ากับ 60 ข้อที่ 2 30 ลบ 12 แยก 12 ออกเป็น 10 บวก 2 นำ 30 ลบ 10 ก่อน จะได้ 20 20 ลบ 2 เท่ากับ 18 ดังนั้น 30 ลบ 12 เท่ากับ 18 ข้อที่ 3 50 ลบ 27 แยก 27 ออกเป็น 20 บวก 7 นำ 50 ลบ 20 เท่ากับ 30 30 ลบ 7 เท่ากับ 23 ดังนั้น 50 ลบ 27 เท่ากับ 23 ลองทำดู